สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับนะเช้านี้ก็มี FC นะเดินทางมากราบองค์ปู่นะครับผมเป็นคุณแม่กับคุณลูกนะฮะ
นี่มินเขียนลูกโป่งดีกว่านี่ เขียนลูกโป่งนี่
อ้าวเกิดอะไรขึ้น ตรงโดมนะฮะได้ยินเสียงนั่นเสียงเจ้าแจ้วเจ้าแจ้วนะไปดูไปดู
รู้เลยพี่โกนี่ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
ขอโทษครับ โอ้โห
อะไรเหรอ
เด็กไม่รู้เลย
เออ พี่โกไม่รู้เรื่องเลย
เสียงไม่ได้เลยนะเนี่ยเรา
อ่าเขียนหวยให้หน่อยสิ
อืม
อ๋อแอดมินน้อยกำลังระบายสี
เขียนเลขให้หน่อย
เขียนแล้วครับนี่นี่นี่เลขดังด้วยนะเนี่ย
อืม
มินบอกว่าเมื่อกี้อะไรนะ
นั่นไง นั่นไงชี้ละเออเอ้
อืม
มินบอกว่าอะไรนะ
ย
เกียร์ก็เป็น
เมื่อกี้เลขอะไรนะ เลขอะไรนะคะ ปะกลับกกอก
ฮะ
อืมเบาดังไร
อืม
ให้นั่น
อืม
อ้าว
อ้าว
อืม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
มองแล้ว ได้ยินคำว่าสี่กอต้องหันครับ
นาง
นะ
สาวปาน
ไม่เห็นเป๊ะเลย
มาถิ่มระเบิดไว้แล้วก็ไป
โป่งมาลุงโกวาดให้มา มา มาทำ
ฮะ
อ่าหนึ่งสองสาม
มาเอามาทางนี้ดิ
เอาไม่ระบายสีเหรอเนี่ย
มา มา เอามาให้ลุงเลย
เขาได้ยินแล้ว
นาน
เขาได้ยินแล้ว
เดี๋ยวลุงโกจะเอากลับนะ เดี๋ยวลุงโกจะเอากลับไปให้นะ
ประกาศเดี๋ยว เดี๋ยวแบบ
เดี๋ยวระบายต่อระบายต่อ
เอามาระบายเอามาระบายโนดูก่อน
เอาถือก่อน
อืม
วาดบอลได้ไหมนี่
มีสีเขียวไหมอ่ะดินสอสีมีสีเขียวป่ะ
อืมเออมีสีไหมมีสีเขียวไหมมีสีเขียวไหม
วาดบอลไม่ได้ลุงโกได้ยินไหม
วาดบอลได้ไหม
มินลุงโก
สอนเลย
น่าลูกโกทำน่ะ
ลุงโกวาดบอลมินแล้ว
วาดบอลไม่ได้นะ
มินลุงโกวาดบอลมินแล้ว มินจะทำยังไง
อื ม
มินจะทำยังไงทีนี้
มินมิน
นี่นี่
นี่นี่ให้ลุงโกกินเลยเนี่ย มินกินไม่หมดอ่ะ
อะไรเอ่ย นี่ โอ้
อ้าวอ้าวแล้วเอาแล้ว
ยอยู่สะเอียงเลย
เขียนไม่ได้นะฟุตบ้อลนะ
โอ
งา
ลูกโป่งนะเขียนไม่ได้
โอ้ยหัวใจหัวใจ อืมเก่งเก่งเก่ง
มินต้องปั๊มดาวอย่างนี้
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ปั๊มดาวอย่างนี้
อมยิ้มอ่ะอมยิ้มอ่ะอมยิ้มอ่ะ
เอานั้นรูปหัวใจมาสีชมพูมาปั๊มรูปหัวใจ ต้องใช้อีกฝั่งหนึ่งลูก นี่ฝั่งนี้ นี่ อันนี้รูปหัวใจนะ นั่นไงจับดีๆ
ห่วย
เอาจับใหม่ เอาใหม่ โอเค
อ
อื
นี่เป็นรูปหัวใจ
ม
เป็นรูปหัวใจแล้วหนึ่งดวง
เลย
อ่ะคุณครูนะคุณครูทุกกี้สอนนะฮะตอนนี้
อืมตรงนี้ตรงนี้
สอนนักเรียน
ว้ายลุงโก
อะไรเนี่ย
รูปหัวใจ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว ได้ใจได้ใจ อืม
ปุ่ม
ใส่กระดาษดีกว่านี่ใส่ตรงนี้ดีกว่ามันไม่ออก
ลูกโป่งมันเป็นโรคอะไรนะมีแต่ตุ่มนะ
อืม
ไหนหัวใจ
อืม
อืมรูปหัวใจ
น่ะ ไม่ใช่เลย
รูปหัวใจ
อ่าได้
อ
อืม
ค่ะได้ แต่มันไม่ชัดเพราะว่า
ื ม
มินต้องทำตรงๆ เอาใหม่ โอเค มินต้องทำตรงๆเอาใหม่โอ้อยากได้นกจังนั่นน่ะนกนกตัวนั้นน่ะ
อืม
สีนั้นน่ะคือนก
นกหรือผีเสื้อ
นกนก
นกบ่
ทีแรกพูดผีเสื้อตอนนี้ไปนกเลย
นกไหนดูสิ นี่ไง อันนี้น่าจะเป็นนกนะ เห็นไหม
ข้างบนก็เดินชมได้นะครับผม แล้วก็แต่ละจุดจะมีตรงบันไดนะ จะมีพระประจำวันเกิด นาคประจำวันเกิดด้วยครับ
แดดร้อน
แต่แดดร้อนแดดแรงแดดแดดมาเร็ว แดดร้อนจริง ๆ คุณผู้ชมแดดแรงมากเลยนะฮะ เดินไปเดินมานะเราก็มาดูความสวยงามของดอกไม้ที่รอบลานของปู่เฮ้ยแปลกแท้คุณผู้ชม ดอกกุหลาบสีทูโทนนะฮะสีโอรสกับสีแดงครับ ว้าวสวยจริงๆนะฮะโอ้โหสีชมพูดอกใหญ่นะครับ ใหญ่มาก นี่กุหลาบน้อยๆนี่กุหลาบเลื้อย ตอนนี้กำลังไต่ขึ้นไปที่หัวใจแล้วนะครับ นี่โอ้นี่นี่นี่ยิ่งตรงนี้ยิ่งสวยคุณผู้ชมดูนะฮะงดงาม
ทีนี้มันใครบอกนะ บอกว่ากลับกกอกกันนะแล้วเขาบอกว่า
สปานสปาน
เออแล้วเขาเขามองซ้ายแล้วเขาไม่เห็นเบ๊ะเลยบอก
แต่ว่าใจกำลังอยู่กับการวาดรูปอยู่
เออ
กำลังระบายสีก็เลยลืมแป๊บหนึ่ง
เขารู้เรื่องแล้วพูดถึงกกอกแล้วเขาก็มองซ้ายมองขวาหาเบ๊ะทันที
เออ
เขาต้องนึกแล้วว่าเบ๊ะต้องกลับกกอก
เออเดี๋ยวมา
เอาไปไปมานี่แหละ
อืม แม่ เอาไปไว้ที่กลางเพราะว่าเขาจะ
จ้า
ไม่ไม่แม่เราก็
ไปไปส่งกัน ครับส่งทุกคนเลย
แม่พีเมื่อกี้มาไม่ทันสรุปแล้วเรื่อง
เรื่อง
เอ่อเหรียญที่มันลดลงเป็นเพราะอะไรพี่เหน่งว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าพี่เหม่งบอกว่า
อืม
มิวมัน
มันเต็มเราเลยไม่รู้
มันเต็มเลยไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไร
แมน อ่า
ใช่
ดูของเรานี่กลับนี่ดูดูดู
มาส่งชาวกกอกกลับบ้านนะครับผม
คนเต็ม คนกลับกกอกเต็มคันรถ
หลังจากที่มาช่วงวันเสาร์อาทิตย์
คุณนายสวนผักก็ฝากขอ
ผักกกอกนะคะผัก
โอ้โหผัก
ผักไปแจกด้วยที่กกอก
ผักอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด
ผักมาจากบ้านเดือ
ผักมาจาก
จาก
สวนข้างวัดบ้านเรือ
คุณนายสวนผักเหมามา จากบ้านเดือ
ว้าวเอากลับเต็มคันรถเลย
โอ้โห ผัก
อ๋อขับแม่น้ำไอ้พักแม่น้ำโขงเนาะ
งามจริงๆนะโลละ ห้าบาทหกบาทเอง
ผักแม่น้ำโขงเป็นตาแซ่บเนาะ
คุณนายสวนผักเหมามา
หวาน
ตะหวาน
นึ่งเมื่อเช้านี่หวาน หวาน
นี่นะครับ
มันบ่ฟิวออกบ่
FC
เอาเสือกมาเดา
ผักจาก
มา
ผักสวยจริง
ร่วมงานบวช
ๆเนาะ
เอาสวน
สวยจริง
มาร่วมงานบวชนะครับผม
ผักมาจากบ้านเดือ
หัวหนึ่งน่าจะถึงโลนะเนี่ย
น่าจะถึง
อืม หัวใหญ่มากคุณผู้ชมดูนะครับ
พี่เสือก็ไปเจอใช่ไหมสวนผัก
สวยมาก
เขาเขาไปถ่ายสวนผักเขาปังกันทุกคนเลย
ใช่ไหมโอ้
ใช่ค่ะ
เรากลับไปไหม
ไปเห็นแล้วไม่อยากออกเลยนะ
พี่สมร
ให้สมองกลับไปถ่าย
ไปอ่ะ มันได้ไม่เกินร้อยหนึ่งนะ
อ๋อ
ร้อยวิวนะ
พี่แดง
ครับ
ถ้ายกมาอยู่ที่โคกหนองนายิ่งจะปัง
ใช่ไหม
ถ้ายกมาจะอยู่ได้
ยกอ๋อ
ไม่ใช่
ไหม
ยกสวนผักใช่ไหม
ยกไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวแม่ดาจะยกมา
น้ำเยอะน้ำเยอะ
เออยกมาเลยนะป้าดาต้องใช้น้ำต้องใช้น้ำเยอะนะมันจะ
เดี๋ยวแม่ดาจะยกมาโอ้ยงามมากเลยนะไม่เห็นคุณเองต้องใช้ปุ๋ยเยอะ
ครับ
ปุ๋ยเยอะน้ำ
น้ำเยอะ
แปลงสวนผักมาไว้
เยอะ เรามันทำไม่ได้
ขอนกตะกร้า
โคกหนองนาเลยเหรอ
หรอก มันต้องแบบทุ่มเทมากเนาะ
ก็ไม่ออฟไปเยอะ
อืม
เราก็ไม่ต้องเอา เราก็ไม่ต้องเอาเยอะแยะเราก็เอาแปลงนึงแต่ว่าทำให้มันได้เหมือนเขา
เราไปซื้อพันธุ์มันมา
เออทำให้มันได้สวยเหมือนเขาไง
เราไปซื้อเม็ดมันมา
ได้ยินหรือเปล่าเมื่อกี้นี้พ่อนิ่ม
ฮะ
บอกว่าเดี๋ยวตามไปแม่แม่ฮะ
ก็ห้ามไปเด้อ
เออ
อ้าวทำไม
ห้ามเข้าเท่าไหร่กี่เดือน
บ้านไร่มีลิขสิทธิ์เฉพาะยายส
เออ
อ้าว
มอน
โอ้ไม่ให้เข้า
คนอื่นเข้าได้ยายสมอน
โอ้
ติดลิขสิทธิ์ทันทีไป
อ้าว
มีลิขสิทธิ์กับยายแล้วพี่น้องยาย
เอา
ถ้ายายเข้าไล่ผู้หลวงติดลิขสิทธิ์แล้วเจ๊
ไปไปด้วย
โอ้ติดลิขสิทธิ์โอ้ยห้ามแล้วสั่น
โชคดีครับ
ครับครับวงเล็บเด็ดขาดด้วย
เดินทางด้วย
อ้าว
ห้องให้
พี่สมอนไห้แล้วบัดนี้
สามแยกไปแล้วทางนั้นน่ะ
เดี๋ยวสมอนโดนห้ามแล้วไม่ให้ไปแล้ว
ทางทำไมก็ไม่รู้
กี่คนเนี่ย พอเป่าขับรถ แม่ออฟ
ห้าคนค่ะ
แม่ถิน แม่พี
น้องๆมา
สาวปานห้าคนนะฮะ
แล้วถ้า สมมติว่าไปได้ไปได้ครึ่งทาง
ห้าช่อง
FC โทรมาบอกว่าไปลำด่วน
ลากลับ สี่กอก่อนนะครับ
ห้าสิบท่านนี่พ่อเปาจะกลับมาอีกไหม
ครับ
ไม่ได้กลับมาหรอก
นะไว้มาเจอกันใหม่นะเดินทางปลอดภัยนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับสวัสดีครับ
ก็ยกเว้นไปเป็นวันใหม่เนาะ ครึ่งทางแล้วนะ